ขยับต่อไปดูสาวคนหนึ่งครับสาวคนนี้เนี่ยจัดการเองเลยคือเจอหนุ่มหื่นแต่งตัวคล้ายกับทหารครับหนุ่มหื่นคือแอบถ่ายใต้กระโปรงจากนั้นจับตัวได้แล้วนะพยายามจะ
อ้าว
อืม
เรียก191พอโทรไปหา191ตะลึงเลย191บอกว่าเขาไม่หื่นหรอกเพราะว่าเขาทำยังไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
ผมปลดล็อกเดี๋ยวผมปลดล็อก
ปลดรหัสบอก
มา ไม่
รหัส
มันเป็นข้อมูลส่วนตัว
บอกค่ะ
เดี๋ยว 00
พี่เข้าไปในโลตัสเลย เข้ามาในนี้
เดี๋ยว
บอกรหัสเดี๋ยวนี้
0000011
อย่าเข้ามาแย่ อย่าเข้ามา
สาวคนนี้จัดการเองเลยคุณทิติ
มันเป็นข้อมูลส่วนตัว
00 อะไร
สุดา เนี่ยคือเจอเหมือนมีใครมันมีบรรยากาศประหลาดมาตามติดอยู่ฮะหันไปเจอคนหนึ่งแต่งกายคล้ายกับทหารและเสื้อไม่ใช่คล้ายเสื้อแบบเสื้อทหารเลยเหมือนมีชื่อตัวเองติดอยู่กลางเสื้อด้วยตรวจสอบไปตรวจสอบมาท่าทางแปลกๆเลยยึดมือถือมาฮะไปยึดมือถือมาแล้วบังคับให้มีการบอกรหัสพอบังคับบอกรหัสตอนแรกไม่บอกสุดท้ายแล้วยอมบอกพอยอมบอกปุ๊บโทรหา191เลยเพราะว่าไอการถ่ายในภาพเนี่ยมีหว่างขาของเธอรวมอยู่ด้วยครับสุดท้ายตกใจระหว่างที่กำลังตรวจสอบในมือถือเนี่ยให้เพื่อนโทรหา191พอโทรหา191ตะลึง191ไม่รับแจ้งความถามทำไมอ่ะเขายังหื่นน้อยไป
00 อะไร รหัส พี่ถ่ายหนูไง
ฮะ
หืม
อะไรนะ
มันต้องหื่นขนาดไหนคะ
ก็เลยไม่มา
โอ
ก็เลยตกใจ้เฮ้ยขนาดนี้เหรอเอาใหม่ไม่เป็นไรโทร191พี่ไม่มาโทรหาท้องที่ก็ได้วะโทรหาตำรวจภูธรคลองหลวงแต่ระหว่างโทรหาภูธรคลองหลวงทองหลวงยังไม่ได้มีการตอบอะไรไอ้นี่ไปก่อนแล้วเอาแล้วมือถือทิ้งเลยไม่เอามือถือเลยมันทิ้งเลยฮะทิติสุดาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้านสะดวกซื้อเพราะเห็นความประหลาดมีผู้ชายคนหนึ่งยิ้มหวานให้ตลอดเวลาและเดินตามตลอดเวลาสักพักเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่เดินตามห่างๆมันเดินตามประชิดเหมือนมาใกล้ข้างหลังขาเราเลยพอหันไปอ้าวมันถ่ายใต้หว่างขาอยู่ก็เลยตกใจก็เลยรีบยึดมือถือมาแต่ไปมาที่เจ็บปวดไปกว่านั้นคือเจ้าหน้าที่ไม่รับแจ้งความเดี๋ยวฟังเสียง
ย มัน เอ้า
พี่ถ่ายหนูใช่ไหม ถ่ายทำไมขอโทรศัพท์เขาก็รีบเก็บโทรศัพท์ ขอดูโทรศัพท์หน่อยถ้าไงปุ๊บแล้วก็มีพี่พลเมืองดีเข้ามาช่วยถ่ายคลิป
ทางคุณตำรวจเนี่ยศึกษาก็พบว่าเคยมีคดีนะคะเกี่ยวกับยาเสพติดตรงนี้ด้วยก็เลย คิดว่าอาจจะมีข้อเกี่ยวข้องกันตรงนี้ด้วยเลยทำให้คำพูดคำจาเขาเนี่ยรู้สึกกังวล
คนที่โดนแอบถ่ายคือคุณซ้ายมือคุณทิติสุดานะฮะอีกคนหนึ่งก็คือคุณเฉลิมวุฒินะครับก็เป็นคนถ่ายคลิปให้กับเพื่อนด้วยที่ชาวเน็ตเขาตกอกตกใจคือตำรวจว่าไงนะอ๋อเขายังหื่นน้อยไปดำเนินการอะไรไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นเกิดเป็นสุภาพสตรี
อือหือ อืม
มีความน่าเป็นห่วง
ถ้าสมมุติว่าเขาหื่นน้อยไป
ครับ
ขออนุญาตกระทืบเขาเพื่อเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาได้ไหมคะ
ติดคุกนะ
อ้าวดิฉัน
มี
เออ
ซวยอีก
ความผิดตามกฎหมายอ่ะ เนี่ยน่าเป็นห่วงจริงๆสำหรับสวัสดิภาพของคนไทยผู้หญิงผู้ชายมีโอกาสเจอแบบนี้เหมือนกัน
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องพูดคุยชี้แจงแล้วนะคะว่าแบบนี้ใช่ไหม
ฮะ
อืม
ใครต้องเป็นคนพูดล่ะผบ.ตร.เลยเหรอเอาไหมเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วถูกต้องจริงคือถ้าเขายังหื่นไม่พอตำรวจไม่มาก็บอกพวกเราพวกเราจะได้ทราบค่ะจะได้ยืนรออ้าให้เขาถ่ายจนเขาหื่นให้พอก่อนตำรวจจะ
อืม
ถึงได้แจ้งความ
ได้มาจับเขาไป เพราะคนแบบนี้มันอันตรายอะคุณผู้ชมวันนี้แอบถ่ายแล้ววันหน้าล่ะคือคนพวกนี้พอเขาถ่ายแล้วไม่เคยโดนตำรวจจับอะ
โอ้โฮ เออ มัน
เขาก็
มัน
ย่ามใจ
ย่ามใจ
ย่ามใจแล้วมันยิ่งทำต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วมันจะรุนแรงขึ้น
อืม
อ๋อขออภัยลืมชี้แจงเสื้อกองทัพบกและมีชื่อ
ไหม เกี่ยวปะ
ไม่ใช่เขา
เออ
เขาไม่ใช่อยู่ในกองทัพบกเขาไม่ใช่เป็นข้าราชการทหารนะฮะแต่ว่าไปเอาเสื้อจากใครมาไม่ทราบแล้วพอแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจบอกอ๋อไอ้นี่ประจำ
อ๋อ
อืม
แต่ก็ไม่เคยโดนจับ
ครับ
สน.
อีก
ไหนเนี่ยมีพื้นที่ปะ
เหมือนกันในท้องที่ของจังหวัดปทุมธานี
ปทุมธา
เออ
ใช่ครับ
นีโอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจปทุมหลายนายเขาน่ารักนะ
โอ้โฮ อืม
หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะคุณผู้ชม